สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัณห์ วันนี้เรามาเล่นหมากรุกออนไลน์กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ มาเล่นกันเลยครับเพื่อนๆครับ ก็เปิดรูปทรงรูปหมากกันเลยนะครับตอนนี้นะฮะผมก็เป็นทางฝ่ายสีดำนะฮะ คุณเอ็ดดี้โต้งก็จะเป็น ฝ่ายสีขาวนะครับ วันนี้นะครับผมก็ตั้งใจนะครับมาเล่นเป็นม้ายงขวาเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้นะฮะอยู่ในการรูปทรงการเปิดหมากนะครับคุณเอดิโต้งเขาก็เล่นเป็นม้าเทียมนะครับส่วนผมก็เป็นม้ายงขวาเช่นเคยนะครับเพื่อนๆตำแหน่งนี้นะครับ เขาปูสามเบี้ยมานะครับ นะ แล้วก็เล่นเป็น ม้า สลับนะครับ ตำแหน่งนี้นะผมเห็นหน้าเบี้ยของเขานะค่อนข้างจะดีนะผมก็เลยต้อง ละลายหน้าเบี้ยออกนะครับเพราะว่า ไม่งั้นหน้าเบี้ยเขาจะ ยืนสวยงามนะครับเพื่อนๆตำแหน่งนี้เขาใช้เม็ดกินขึ้นมานะครับแล้วก็ผมเห็นยังไม่มีอะไรก็ เปิด ขุนขึ้นไปนะครับเพื่อให้ คลองเรือนะให้เรือถึงกันตำแหน่งนี้นะครับผมใช้ เรือมากดขุนนะครับแล้วก็มากดนะฮะ โคนอยู่ตรงกลางจะเป็นตำแหน่งที่ขาดเพราะไม่มี ตัวผูกนะครับ ก็ คุณไอเดียต้องเขาก็นะครับ เอาเรือมากดเราเหมือนกันนะครับผมก็ต้องหนีครับ นะ พยายามไม่ให้อยู่ตากดนะครับเพราะว่า อยู่ตากดก็อดขนมหวานฮะอย่างที่อาจารย์พงษ์แกเคย บอกไว้ในช่องของแกนะครับก็ยืมแกมาใช้หน่อยนะครับ คง ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆครับตำแหน่งนี้นะฮะผมแทงเม็ดนะครับ นะแทงเม็ด นะเพื่อต้องการจะกินเม็ดเขานะครับเราก็จะได้เปรียบนะถ้าเราใช้เบี้ยกินเม็ด เขาต่อม้านะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ต่อม้านะครับตำแหน่งนี้ขุนเขาไม่ยอมหลบนะครับผมก็เล็งเห็นว่า ขุนเขาอยู่ตากดนะฮะผมกินนะครับเพื่อเขา เพื่อให้เขาเอาเบี้ยอีกตัวมากินนะครับเพราะเบี้ยหน้าขุนกินไม่ได้นะครับแล้วก็ผมก็ขยับนะครับ ม้านะครับมาโจมตี เบี้ยเบี้ยสูงของเขานะครับเขาก็ใช้เม็ดกลับไป ไปป้องกันขุนนะครับแล้วก็ยังไม่ขยับขุนอีกนะครับผมก็คิดแผนไว้ในใจนะครับต้องการละลายนะฮะด้านขวามือออกแล้วก็ต้องการใช้เบี้ยขึ้นไปแทงเม็ดนะครับแล้วก็โจมตีหน้าขุนตำแหน่งนี้คุณเอติโต้งเขาใช้เบี้ยนะฮะ เข้ามานะครับเพื่อจะกินตัดเข้าใน ตำแหน่งตรงนี้ผมไม่สนใจนะฮะผมเสริมเบี้ยไปตัวนึงนะครับเพื่อโจมตี ทางหน้าขุนเขานะครับ ก็ถ้าเขากินออกมานะครับผมก็จะใช้ม้านะครับกินเบี้ยตรงกลางนะครับเพราะมันเป็นจุด center แล้วก็ขุนเขาเปิดไม่ออกนะครับ เรือผมก็จะโจมตี เม็ดด้วยนะครับแล้วก็ม้าโจมตีเม็ดกับโคนนะครับไปในตัวพร้อมกันนะครับ ก็ต้องดูนะ ว่า คุณเอตีโต้งเขา จะนะครับเล่นแบบไหนตำแหน่งนี้เขากินเข้ามานะครับผมก็กินนะครับ ตัดเข้าไปข้างในนะครับ นะจุดมุ่งหมายผมตอนนี้ก็คือนะฮะ ต้องการโจมตี ขุนนะครับเพราะขุนเขาไม่ยอมหลบนะครับ นะตำแหน่งนี้เขาลุกลุกนะครับเพื่อนๆลุกผมก็หลบนะครับ นะครับเขาใช้เรือมากดอีกตัวนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับผมเห็นนะจังหวะได้เขาทำนะครับผมก็ โยนเบี้ยนะครับ เข้าไปเลยครับนะครับเพราะว่ามันมีตำแหน่งที่คุณเขาเปิดไม่ออกนะครับเขากินนะครับผมกินนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะเขามีอยู่สองกรณีนะครับถ้าเขา กินเบี้ยนะฮะ หรือถอยกลับไปก็ได้นะครับผมก็จะใช้ม้ากินเบี้ยตรงกลาง center นะครับเพราะเขากินเปิดไม่ออกนะครับ แล้วก็ม้าของผมนะครับก็จะไปนะครับไปจับโคน นะครับแล้วก็จับเบี้ยนะพร้อมกับที่ จ่อนะครับต้องการลูกคาดไปในตัวนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูเขาอีกทีครับเขากิน เบี้ยครับผมก็คิดไว้แล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับผมใช้ ม้ากินเลยครับ นะครับจับเบี้ยแล้วก็จับโคนไปในตัวนะครับก็พร้อมที่จะลูกคาด นะครับ คุณเอ็ดดี้โต้งนะครับ ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้นะครับเขาใช้ม้าใช้โคนขึ้นมากินม้านะครับผมไม่สนใจครับ เบี้ยฟรีเม็ดฟรีผมไม่เอานะครับเม็ดฟรีไม่เอานะครับก็ เอาม้านะครับไปตีลูกนะครับ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่น่าจะ work กว่านะครับแล้วก็ จะลดนะฮะ จำนวนเรือของเขานะครับ ก็ตีลูกไปครับเพื่อนๆนะครับเพื่อต้องการกินม้า เขาโยนโคนมาตำแหน่งเมื่อกี้เนี่ยฮะ โคนเขาก็ต้องเสียในอนาคตด้วยนะครับ นะเพราะว่าเบี้ยเราจ่อกินเขาอยู่นะครับตำแหน่งนี้กินเรือไปนะครับแล้วก็ เขาใช้เรือกินม้าผมก็ใช้ เบี้ยกินโคนนะครับเขาใช้ม้ามาจับโคนครับผมถอยเม็ดมานะเสริมกำลังนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับ ดำก็ค่อนข้างจะได้เปรียบค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่านะฮะ ได้เปรียบนะฮะต้องเช็คตัวตัวนะว่าอะไรสู้กับอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ เท่ากับว่า ของผมก็จะมีเปรียบนะครับ เรือกับโคนเลยนะครับนะฮะ เรือกับโคนนะฮะ ที่ คุณเอดิโต้งนะฮะต้อง เป็นรองนะครับเป็นรองนะครับ ก็ตำแหน่งนี้ก็ใช้โคนไล่ม้านะครับเขาโดดม้าไปจับโคนนะครับก็เสริมกำลังนะ นะครับเสริมกำลังเข้าไปครับ จังหวะแบบนี้นะฮะพวก พวกจังหวะจับสองจับนะฮะ ในการเดิน ป้องกันหรือการกินคู่ต่อสู้นะครับเราก็ต้องพยายามนะผูก นะครับเรารักษาเพื่อนเพื่อนพ้องกันไว้นะครับอย่าให้เสียสองนะครับพยายามจะให้เสียสองเพราะถ้าเราเสียสองเราก็จะเป็นรองเขาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ ตำแหน่งนี้ผมใช้เรือนะมาจับม้านะครับ แล้วก็ ใช้เรือมากดม้าอีกทีนะครับเพราะม้าเขาก็ต้องโดดหนีไม่ก็ต้อง อใช้ตัวผูกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับผมใช้ เรือกดม้าเขาใช้เรือมาผูกนะครับตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับว่าการที่เราใช้หนึ่งตัวนะครับ นะจับได้สองตัวนะครับ นะบังคับได้สองตัวก็ก็ดีนะเพราะว่าเขาจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ยากขึ้นนะครับ นะครับ ตำแหน่งนี้ผมมายึดของเรือไว้ตรงกลางนะครับ แล้วเขาก็หงายเบี้ยนะครับ ผมก็ ตัดสินใจนะครับมาเก็บหอมรอมริบครับ เก็บ เบี้ยคู่ต่อสู้นะครับเพราะว่าถ้ากินไปเรื่อยๆเราก็จะได้เปรียบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำให้ คุณเอทีโต้งนะครับ ก็ปลายกระดานเขาก็ จะไม่มีนะฮะ ไม่มีตัวที่จะมาเล่นกับเรานะครับก็เขาก็จะแพ้ไปโดยปริยายนะครับ เขาถอยลุกครับ นะครับผมก็ กลับครับผม ก็เดินเม็ดครับ กินเบี้ยครับผมลุก ขึ้นเบี้ยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง จะออกปลายกระดานแล้วนะครับ นะแต่ยังไม่ปลายดีนะครับ ก็คุณเอติโต้งเขายังไม่ยอมแพ้ตำแหน่งนี้เขาใช้ม้านะจับเรือผมก็ เอาเรือนะไปกดม้านะครับ การกดม้าแต้มนี้ให้อย่างที่บอกเพื่อนๆไว้ว่าหนึ่งนะฮะบังคับได้สองเลยนะครับ ก็เขาเขาแลกเรือนะครับแลกเรือก็โอเคครับตอนนี้เราก็จะมีเรืออยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ตำแหน่งนี้ก็นะครับ เล่นไปนะครับเพื่อนะ แลกตัว นะครับก็นะครับเขามีตัวน้อยกับเราก็ นะครับเขาก็จะไม่มีตัวเล่นนะครับก็จะต้องแพ้ไปกระดานไปในที่สุดนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ตัวมันเยอะครับนะแบ่งกันกินมั่งครับนะครับ ก็เขากินไปนะครับ เราก็กินนะครับ หมากเป็นต่อเยอะก็มันทำอะไรก็ ทำอะไรก็ได้ครับมันไม่น่าเกลียดนะครับมันหมากมันเยอะ นะครับมันเยอะเกินนะครับเยอะเกินนะครับ ก็เล่นนะเพื่อให้จบเกมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่านเลยนะที่เข้ามาชมคลิป ของผมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ช่างยัณห์นะครับ แล้วก็ผมมีเทคนิคนะครับหรือ วิธีการเล่นหมากรุก ในการ เล่นนะรูปทรงรูปต่างๆเนี่ย จะนำมานะครับเสนอให้เพื่อนๆนะครับได้ รับชมนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ ดังนี้เขาต่อโคนครับ นะครับ ก็ลุกไปก่อนนะครับเขาปิดนะครับ ตอนนี้นะฮะฝ่ายสีดำนะตัวค่อนข้างเยอะๆมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพื่อนๆนะฮะเพราะว่า ยังไงก็ โอกาสชนะก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ นะครับ ก็กินนะละลายตัวนะครับเพื่อให้จบเกมนะครับ ตำแหน่งนี้เขาโดด ม้ากลับไปนะครับ ก็ลุกไปครับต่อโคนนะครับ ก็กินไม่ได้ครับก็กินโคนฟรีนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ขุนขึ้นมาติดนะครับ ก็ให้กินม้าเลยครับ นะก็กินไปครับเพื่อนๆครับ นะ เราลองมาไล่ สิบหกนะครับนับสิบหก นะครับ ก็ก็นับสิบหกนะครับเพื่อนๆ ก็ มาดูครับว่า นะนับนับสิบหกนะครับ จะชนไหมครับ ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับเพราะว่า น่าจะ น่าจะจนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็เวลาก็เหลือเยอะนะครับก็ เดินไปเพื่อให้มันจบเกมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ อย่าลืมติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ก็วันนี้นะฮะ ก่อนจบเกมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะเล่นหมากรุกอย่างมีความสุขนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
คือมันต้องเคลียร์ก่อนอ่ะอาจจะหนึ่งปีอาจจะแบบเป็นหนึ่งปีก็ประมาณ คนลุกถึงสองคน